โททุกข้าไม่เคยเรียกใคร คนตานี้ มีเยื่อใย มีน้ำใจ ให้ เป็น ทาน
ลูกเขามีรายชื่อให้เราเนี่ย
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดเราเรียกรายชื่อแล้วเขาจะเอามาทำบุญตรงไหนอ่ะ
มีพานมีอะไรใส่ให้โยมไหมมีบาตรหรือมีอะไรไหม
กรรมการจ๋า
มีบาตรไหมพ่อ
โยมมีชื่อไอ้พระแหล่เนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาทำบุญโยมจะเอาตรงไหนเอาบาตรหรืออะไรมาให้โยมเขาใส่เนี่ย
มีบาตรไหมพ่อมีบาตรไหม
มีไหมมีบาตรไหม ใครมีชื่อต่อไปนี้ แล้วแต่จะทำบุญนะเอาเงินเข้าวัดนะ
และโยมทำบุญแล้วเดี๋ยว
เป็นยังไง
โยมมารับวัตถุมงคลจากลูกค้านะวันนี้ลูกค้ามีวัตถุมงคลมาให้ก็มีเป็นเสียงปู่ฤาษีเทพฉลูกัน